สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเขาอยู่ที่ดองกินะคะ อย่างแรกที่เขาหยิบนะคะ คือวิตามินซีนั่นเองค่ะ เป็นเยลลี่นะ นี่นะคะคือของเยอะมาก และตรงนี้นะคะคือโซนซานริโอนั่นเอง อันนี้นะคะคือเป็ดดองกิน่ารักมาก ตรงนี้ก็จะเป็นถุงเท้านะคะ ส่วนอันนี้น่าจะเป็นอะไรสักอย่างนะคะทุกคน ส่วนถุงเท้านะคะคือลายเยอะมากน่ารักมาก นี่นะคะ สิ่งที่เขาชอบคือลายถุงเท้าป๊อกกี้ค่ะ <coughs> คือของที่นี่เยอะมากเลยนะคะทุกคน อันนี้เป็นรองเท้าเหมือนรองเท้าญี่ปุ่นนะคะ ส่วนช็อกโกแลตอันนี้เป็นไส้สตรอเบอรี่ด้วยค่ะทุกคน 129 บาทนะคะ นี่นะคะโซนต่อมาก็จะเป็นขนมนะคะทุกคน นี่พวกขนมญี่ปุ่นแบบทำเองเต็มเลยนะคะ ส่วนโซนนี้นะคะก็มีโมจิชาเขียวด้วยค่ะ แล้วก็บอกเลยนะคะว่าโซนเนี้ยตอบโจทย์แบบชาเขียวสุดอะชาเขียว lover ทุกคน คือเขาเป็นคนที่ชอบกินชาเขียวเลยนะ อันนี้น่าจะเป็นลูกอมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชาเขียวแล้ว เป็นลูกอมด้วยนะ คือเขาชอบชาเขียวมากแล้วคือที่ดองกิคือมีชาเขียวเกือบทุกชนิดอะทุกคนมีทุกแบบเลยอะส่วนนี้ก็จะเป็นโซนคิทแคทค่ะ คิทแคทชาเขียวนี่ก็น่ากิน อันนี้เป็นขนมชินจังด้วยนะทุกคน มีรสปกติกับรสสตรอเบอรี่ รสช็อกโกแลตกับสตรอเบอรี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นแบบเหมือนเป็นวาฟเฟิลไส้ชาเขียวด้วยนะทุกคน ตรงนี้นะคะก็จะเป็นแบบอะไรนะโครามาร์ทเหรอ อันนี้กระปุกใหญ่มาก นี่นะคะทุกคน เดินมาโซนต่อมานะคะ ก็มีเท่านี้แหละค่ะ บ๊ายบาย